คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ Sketcho สั้นๆนะครับ แต่ถึงจะสั้นแค่ไหนเนี่ยผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ CozerShop ร้านรับเติมเกมราคาถูก ถูกดีว่องไวเติมง่ายปลอดภัยแน่นอนครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเกม Genshin Impact อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยเดินทางมาที่หมู่บ้านชิงเคอร์อย่างแน่นอนนะครับและเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยครับก็ต้องเคยคุยกับคุณยายรั่วซินมาอย่างแน่นอนนะซึ่งถ้าเกิดใครยังจำ dialogue คำพูดของเธอได้แล้วก็เพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าในตอนสมัยเธอยังอ้อๆสาวๆนั้นเนี่ยเธอนั้นเนี่ยโด่งดังแค่ไหนในตอนที่เธอเป็นนักแสดงอะนะวันนี้เรามีคำตอบครับซึ่งหากเราเดินทางมายังโรงน้ำชาเฮยูแล้วคุยกับเจ้าของอย่างคุณปู่ฟานเนี่ยเขาก็จะบอกกับเราเลยนะครับว่าคุณยายรั่วซินในตอนสมัยสาวๆนั้นเนี่ยเขาเนี่ยได้แสดงอยู่ที่โรงน้ำชาแห่งนี้หรือโรงน้ำชาเฮยูนั่นแหละนะในตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณปู่ฟานเนี่ยครับเคยร้องเพลงร่วมกันกับคุณยายรั่วซินอยู่นะอีกทั้งคุณยายนั้นเนี่ยยังมีความโด่งดังพอๆกับยุนจินในสมัยนี้เลยนะ ใช่แล้วครับโด่งดังพอๆกับยุนจินของเราเลยนั่นเองนะครับคือตอนนี้ผมก็จินตนาการไปไกลแล้วนะครับว่าคุณยายนั้นเนี่ยจะต้องสวยมาเอามากๆแน่ๆเลยนะแต่สาเหตุที่คุณยายเนี่ยครับเลิกแสดงไปเนี่ยคุณตาก็ได้ให้เหตุผลมานะครับว่าคุณยายนั้นเนี่ยโดนไอ้นักผจญภัยชุดสีเขียวนั้นหลอกเข้านั่นเองครับชีวิตของคุณยายเลยต้องกลายมาเป็นแบบทุกวันนี้แล้วคุณตาเขาก็พูดความในใจออกมานะครับแบบเชิงตัดพ้อนะว่าถ้าเกิดเขาพูดความในใจกับคุณยายให้ฟังก่อนแล้วก็แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะซึ่งตรงนี้มันมี something แน่นอนครับโดยหากเรานำข้อมูลของคุณปู่ฟานมาประกอบกับคำพูดของคุณยายรั่วซินเนี่ยครับเราก็จะรู้เลยนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือรักสามเศร้านั่นเองนะส่วนคนที่แพ้ก็คือคุณตาฟานของเรานั่นเองครับแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับสำหรับคุณยายรั่วซินแทนที่จะไปเสวยสุขร่วมกับไอ้หนุ่มนั่นไอ้เจ้านักผจญภัยชุดเขียวครับมันดันออกเรือไปผจญภัยทั้งๆที่สัญญากับคุณยายเอาไว้แล้วครับว่าจะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยกันร่วมกันกับคุณยายซึ่งคุณยายเขาก็เฝ้ารอหมอนั่นเรื่อยมาครับผมเนี่ยจะไปหาผู้หญิงแบบนี้ได้ที่ไหนวะเนี่ยเออเพื่อนๆล่ะมีผู้หญิงแบบนี้บ้างไหมบอลอผมโสดนะครับซึ่งใน community ของต่างประเทศนะครับก็มีการถกเถียงกันนะครับว่าตัวของคุณปู่เอมเบอร์นั้นเนี่ยน่าจะเป็นชายคนรักของคุณย่ารั่วซินนะครับจากการที่พวกเขานั้นเนี่ยได้เข้าไปอ่านป้ายประกาศภายในหมู่บ้านฉิงเคอร์นั่นเองครับแต่ผมคิดว่าคุณปู่ของเอมเบอร์นั้นเนี่ยไม่น่าจะใช่ชายคนนั้นนะเนื่องจากปู่ของเอมเบอร์ครับเขาเป็นทหารรับจ้างที่คอยคุ้มกันสินค้านั่นเองครับแต่คนรักของคุณยายรั่วซินนั้นเนี่ยเขาเดินทางขึ้นเรือเพื่อออกผจญภัยครับซึ่งมันก็ถือได้ว่าอยู่คนละสายงานเลยก็ว่าได้เนาะโดยในเรื่องของเอมเบอร์นะครับก็ได้มีการกล่าวไว้ว่าคุณปู่ของเธอเนี่ยได้หายตัวไปใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากเราเนี่ยครับเอาเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้มาประกอบกับเนื้อหาในป้ายที่มีชายคนหนึงเนี่ยเขียนเอาไว้นะครับก็คือป้ายเขาเรียกว่าป้ายประกาศในหมู่บ้านฉิงเคอร์นะเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเขาได้เจอกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะแต่พอเขาเห็นวิธีการใช้เครื่องร่อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเพื่อนคนนั้นน่ะเขาก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่าจะเป็นเพื่อนของเขาแน่ๆซึ่งไอ้เจ้าคนที่เขียนข้อความลงไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้มานานแล้วใช่ไหมแต่เขาก็ยังได้ข่าวอยู่นะครับว่าเพื่อนของเขาคนนี้เนี่ยได้เดินทางไปที่มอนสเตดและกลายไปเป็นทหารของมอนสเตดนั่นเองครับตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองนะครับว่าไอ้เพื่อนของไอ้ชายหนุ่มที่เขียนในบอร์ดคนนี้นะนะมันใช้ Wind Glider แล้วก็ไม่ได้เจอมา สี่ สิบห้าสิบ ปีนะระยะเวลาเนี่ยมันก็พอๆกับคุณปู่ของเอมเบอร์แน่นอนเลยนะซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับว่าจะเป็นคุณปู่ของเอมเบอร์นะตรงจุดนี้แหละมันเลยทำให้เราได้รับเบาะแสใหญ่ๆเลยนะครับว่าการที่คุณปู่ของเอมเบอร์เนี่ยหายตัวไปเนี่ยเขาอาจจะเดินทางผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะเดินทางไปที่ไหนต่อทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ Sketcho สั้นๆวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับ